หมอเช็คฟิล์มเอ็กซเรย์ดูแล้วนะครับ พบว่าแขนข้างนี้ของคุณหันษาเนี่ยเคยหักถึง3ท่อน
จริงเหรอคะ
ไม่ต้องตกใจหรอกครับ ตอนนี้ทุกอย่างหายเป็นปกติดีแล้วครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคนไข้รู้สึกหวาดวิตก เป็นเหมือนอาการทางจิตนะครับแล้วก็อาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึก ที่ยังรู้สึกหวาดกลัวกับอะไรมากๆก็เลยส่งผลไปให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดกับบาดแผลที่เคยได้รับนะครับ
แล้วคุณอาหารสาแกแขนหักได้ยังไงคะ เป็นอุบัติเหตุหรือว่า
หมอลองซักดูแล้วนะครับ คนไข้ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากมาย
โอ๊ย ขอบใจทุกคนมากเลยนะที่เป็นห่วงฉันน่ะ
ความจริงก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกนะแต่ที่ช่วยเนี่ยเพราะเห็นแก่มนุษยธรรมและการที่ช่วยคนแก่ๆอย่างเธอเนี่ยฉันก็คิดว่าฉันก็น่าจะได้บุญจะได้ช่วยให้ไม่แก่เร็วไง ขอโทษแหมปากมันพาไปจ้ะ
เป็นยังไงมั่งล่ะเจ็บช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยดีกว่า
ฉีดยานะโอ้ถอดนะถอดเลย
โอ้ยป๋า
ใจลอยอีกแล้วเซมฮะ
ไม่ลอยหรอกครับผมลอยไปเรื่อยเปื่อย
ไอ้นั่นสำเร็จแล้วนะเว้ย
อะไรทำไมนั่นสำเร็จแล้วของป๋าเนี่ย
ก็แผนเด็ดดอกฟ้าไงล่ะ
แผนเด็ดดอกฟ้า
ตอนนี้คุณชายเอาจดหมายรักของเองไปให้คุณอิงกมลแล้ว
ฮะ
อ้าว
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับลุงขอโทษครับลุงเจ็บไหมครับ
ลุงขอโทษครับลุงขอโทษอ๋อไม่หรอก
นี่ลุงมาหาใครหรือเปล่าครับ
คือ
ไม่เป็นไรครับลุงเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างใน
ลุงจะมาหาแม่หันษาน่ะพ่อหนุ่ม
อ๋อนางสาเหรอครับช่วงนี้นางสาไม่ค่อยสบายอยู่พอดีเลยครับเอ๊ะนี่ลุงจะมาเยี่ยมแกเหรอครับ
คือแกเป็นอะไรมากหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
อ๋อไม่เป็นไรมากหรอกครับแค่เจ็บแขนนิดหน่อยถ้าลุงอยากจะไปเยี่ยมเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ
เอาไว้วันหลังดีกว่าพ่อหนุ่ม
ได้ครับ ก็แล้วแต่ลุงนะครับ
ครับ แต่ลุง รบกวนพ่อหนุ่มหน่อยได้ไหม ช่วยเอาจดหมายนี่ไปฝากให้แม่หันษาให้ลุงหน่อย
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับลุง สวัสดีครับ <laughs> น้าสาเป็นยังไงบ้างครับอาการดีขึ้นหรือยังครับ
โอ้ยก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะจ้ะแหมเป็นอะไรฮะมีอะไรมาบ้านสาวโสดมือค่ำๆน่ะ
โอ้ ยนี่สิครับนี่เกือบลืมไปเลย จดหมายครับมีคนฝากมาให้นะ
คนฝากจดหมาย เอ้ย นี่ไปเจอเขาที่ไหนอะ
หน้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นลุงแก่ๆคนนึงนะครับ ดูเหมือนเขาจะรู้จักกับน้าหันษาเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใครอันแน่รับลมคมในแหมมีจดหมาย
เจ้าของจดหมายเนี่ย ผัวฉันเองอะ
อ๋อผัวเขาเองอะฮะผัวเหรอ
ตายแล้วนี่พี่บัตรออกมาจากคุกแล้วเหรอเนี่ย
ติดคุกเหรอ
นี่เธอก็ช่างเลือกผัวนะผัวดีก็ไม่เอาไปเอาคนขี้คุกเนี่ยตายแล้ว
เฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงอะฮะ
ก็ เมื่อก่อนฉันนะ ออกเงินกู้มีเงินหมุนเวียนหลายแสนอยู่ ส่วนพี่บัตรน่ะ ก็ไม่ยอมทำมาหากินเอาแต่เที่ยว ก็ติดผู้หญิง พอเงินหมดน่ะก็มาทำร้ายฉัน หล่อจังเลย
ดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
เหนื่อยไหมจ๊ะแม่หันษา
ไม่เหนื่อยแล้วจ้ะ
ไม่เหนื่อยนะ
จ้ะไปไหน
คือ พี่จะออกไปหาเพื่อนนิดนึงนะจ๊ะ
แต่งตัวสลัดเลย
ดีแล้วนะ
จ้ะทำไมเหรอ
คืออย่างนี้จ้ะแม่หันษา
จะเป็นอายเดี๋ยวจะเอาไปเลยนี่ แล้วอยากกลับดึกล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่ไปแป๊บเดียวนะจ๊ะแม่หันษา เดี๋ยวจะรีบกลับมานะจ๊ะแล้วก็แม่หันษาอย่าทำงานมากนะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวรอพี่นะจ๊ะ
พี่บัตรกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า แม่หันษาเป็นยังไงเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยจ้ะ
งานเยอะไหม
เยอะ
แม่หันษาคืออย่างนี้นะจ๊ะพอดี ตอนที่พี่กลับมาเนี่ย เจอไอ้ชัยมันบอกให้ไปหามันนิดนึงนะจ๊ะพี่ว่าจะไปหามันสักหน่อยนึงนะจ๊ะ
อะไรกันอ่ะก็พี่เพิ่งกลับมาจะออกไปอีกแล้วเหรอเที่ยวเก่งยังเลยอ่ะ
นิดเดียวแม่หันษาคนมันไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะจ๊ะแล้ว พี่ไปนิดเดียวเดี๋ยวพี่กลับมาแม่หันษาพอจะ มี <coughs> ให้พี่บ้างไหมจ๊ะ
พี่จะไปไหนก็ไปเถอะนะแต่วันนี้ฉันไม่มีเงินให้พี่หรอก
ทำไม ฮะ
ก็ มันไม่มีคนส่งดอกเบี้ยเลยอ่ะแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนไปให้อ่ะไม่มีจริงๆนะวันเนี้ย
ไม่มีทำไม เงินไปไหนหมดฮะ
มีอยู่เท่าที่นี่ที่เห็นนี่แหละ
นี่แกโกหกฉันอย่าให้ฉันจับได้นะฮะ
ไม่มี พี่บาทอย่าไปเลอะเลยไม่มี โอ้ยไม่ได้ซ่อน เฮ้ยเอาเข้าไป เฮ้ยไม่มีจ้ะไม่มี
เอาไปซ่อนไว้นะ
ไม่ได้ซ่อน พี่อย่า
เอานี่
อย่าทำอะไรนะ
ยอมดิ้น
อย่าทำอะไรฉันเลยนะเดี๋ยววันที่หนึ่งนะเขาเอาดอกมาส่งเลย
วันที่หนึ่ง
ใช่ใช่ เป็นอยู่อย่างเงี้ย จนฉันน่ะต้องย้ายไปอยู่บ้านหลานสาว แต่ย้ายไปอยู่ได้ไม่นานอ่ะพี่บัตรก็มาตามฉันฉันก็ใจอ่อนกลับไปอยู่กับเขาอีก พอฉันเก็บเงินเก็บทองได้เขาก็ไถเอาไปเที่ยวพอฉันเงินหมด เขาก็ทำร้ายฉัน จนหลานสาวฉันน่ะทนไม่ไหวยื่นคำขาด ว่าถ้าเผื่อขืนเป็นอย่างนี้เรื่อยๆก็จะไม่ให้ฉันอยู่ที่บ้านก็แล้วก็รำคาญพี่บัตร ที่มาทำร้ายฉัน ฉันก็เลยต้องหนีไปอีก หนีไปเรื่อยๆจนพี่บัตรตามไม่เจอ ในที่สุด ฉัน ก็มาอยู่ที่บ้านนี้แหละ
ตายแล้ว ผู้ชายอย่างเนี้ยมันน่านะเชียวนะ นี่ดีนะที่ฉันยังไม่มีสามี ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าฉันน่ะต้องเลือก
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามีแล้วไม่ดีเนี่ย ก็ไม่มีก็เลยดีกว่า ฉันไม่อยากหาเหาใส่หัวนะ
แล้วตกลงผัวเธอก็ติดคุกเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พอฉันหนีออกจากบ้านน่ะ พี่บาทก็ไม่มีที่พึ่งแล้วสิก็ไปเที่ยวสัมมาเลเทเมาเมา
อ๋อ
ทุกวัน แล้วก็ไปเป็นหนี้พวกนักเลงอ่ะจนกระทั่งมันมาตามแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวจนติดคุกติดตารางเนี่ยฉันก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอก
โอ้น้านิสาครับทีนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมน้าถึงเกลียดผู้ชายทุกคนที่เข้ามาในชีวิตนะครับ
สุภคุณก่อนจะได้เจออีกเลยชาติเนี้ย
แหม เรื่องอย่างเนี้ยฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ยังไงเธอก็ต้องอดทนนะ ฉันคิดว่า เรื่องเลวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันคงจะผ่านพ้นไปด้วยดี เพราะคนเราเนี่ย คงไม่มีใครโชคร้ายไปเสมอไปหรอก
คุณรุ่นลงพูดได้ประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ
ประโยคที่ฉันพูดเมื่อกี้ ฉันเอามาจากละคร เรื่องสุดรักสุดอาวรณ์ที่ฉันเคยแสดงไว้เมื่อปี 2520 นะจ๊ะ
คิดว่าพูดเองซะอีก
นี่หันษาเธอไม่ต้องกลัวนะถ้าใครมาทำอะไรเธอนะฉันจะด่าด่าด่ามันเองเนาะ
และเพียบพร้อมอีกครับเพียบพร้อมอยู่ทั้งคนนะครับยังไงผมก็จะปกป้องหันษาสุดชีวิตเลยครับจนกว่าผมจะถูกไล่ออกครับ
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
<laughs>